สวัสดีค่ะ แม่เอี้ยง Channel สื่อสร้างสรรค์สังคมเชื่อมโยงเศรษฐกิจสู่ชุมชน วันนี้แม่เอี้ยงจะมาเชื่อมโยงเศรษฐกิจสู่ชุมชนที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะเพราะวันนี้มาเที่ยวหาดใหญ่ แน่นอนเมื่อมาหาดใหญ่ ใครต้องมาที่ตลาดแห่งหนึ่งซึ่งเป็นตลาดสินค้าที่ปลอดภาษีมีตั้งแต่เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ขนม อาหารเสื้อผ้าอาหารแห้งมีหมดนะคะนั่นก็คือตลาดกิมหยงนั่นเองตลาดกิมหยงเนี่ยนะคะ เราเวลามาหาดใหญ่ทุกคนจะต้องแบบเรียกหาเฮ้ยต้องไปช้อปปิ้งช้อปปิ้งที่ตลาดกิมหยงหลังจากที่เดินช้อปปิ้งในตลาดกิมหยงแล้วเนี่ยเราก็เริ่มหิวค่ะแม่เอี้ยงก็เลยจะมาแนะนำร้านอาหารร้านหนึ่งนะคะซึ่งเดินมาจากตลาดกิมหยงประมาณสามร้อยเมตรนะคะอยู่ด้านซ้ายมือ ระหว่างที่ทางนู้นก็ใกล้ๆกับโรงแรมเอเชียน ทางนี้ร้านอาหารนี้ก็คือร้านอาหาร เวียงจันทน์ค่ะ ซึ่งเป็นร้านอาหารเก่าแก่ นะคะเข้ามาเลย เป็นร้านอาหารเก่าแก่อายุถึงห้าสิบแปดปีแล้ว อายุเท่าแม่เอี้ยงเลยนะคะอายุร้านนี้ <laughs> นะคะทีนี้ร้านเวียงจันทน์เนี่ยเหมือนเป็นร้านอาหารที่ถูกลืมเพราะว่าเนื่องจากหาดใหญ่เศรษฐกิจมันดีมากใช่ไหมคะร้านอาหารก็ขึ้นกันมาเป็นดอกเห็ดเลยเพราะนั้นเหมือนถูกลืมแต่ลืมไม่ได้ค่ะเพราะเป็นร้านอาหารที่มีชื่อเสียงมาแต่โบราณเริ่มจากรางวัลที่เคยได้รับนะคะเป็นร้านอาหารตัวอย่างประเภทคอคือก็คือประเภทเล็กๆนะคะอาหารตามประเภทคอ ชนะเลิศการประกวดระดับจังหวัดสมัยสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปีเมื่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าตอนนั้นได้รับรางวัลและนะคะก็เริ่มมีชื่อเสียงมานะคะเดินมา เดี๋ยวนะคะ แล้วยังมีตราเปิบพิสดารซึ่งเป็นการันตีจากแม่ช้อยนางลำเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่เริ่มตั้งแต่เปิดมา สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้เปิดพิสดารแม่ช้อยนางลำนะคะ เอามาดูตรงนี้นะคะมีรูปท่านหนึ่งโอ้ยแม่เอี้ยงว่าคุ้นหน้ามากดูดูแล้วใครอ๋อท่านนายกรัฐมนตรีท่านสุรวุฒินะเอ้ยสุร สุรยุทธ์นะคะท่านสุรยุทธ์นะคะแล้วก็ครอบครัวก็มาทานที่นี่เจ้าของร้านเมาให้เราฟังว่า ไม่นายกรัฐมนตรีจะต้องมาที่นี่ทุกคนแล้วมีอยู่สามสอที่ยังไม่เคยมาที่นี่ไม่รู้ว่าสอไหนมั่งเดี๋ยวค่อยให้ท่านบอกเองนะคะมาที่นี่กินอะไร หอยจ้อค่ะเมนูเด็ด ซึ่งคนที่มาจะต้องกินหอยจ้อแห่กึนนะคะส่วนอาหารอย่างอื่นก็เป็นอาหารจีนนะคะเป็นอาหารไทยจีนโดยทั่วไป นะคะ ที่แน่นอนก็คือขาหมูซี่โครงหมูขาหมูอบเกี๊ยมชายปลาจระเม็ดหม้อไฟปลากระพงน้ำแดงหัวปลาหม้อไฟต้มขิงนะคะเยอะมากทีนี้เรามาดูซิเมนูเด็ดของเขาที่วันนี้นะคะ อะค่ะอันนี้นะคะที่แม่เอี้ยงบอกอันแรกเลยใครมาที่นี่ ต้องกินหอยจ้อนี้ค่ะ ต้องกินแฮกึน ฟองเต้าหู้โอ้โหแล้วก็นี่ ไอ้นี่คือ ปอเปี๊ยะทอดนะคะ ดูนะคะว่าอนามัยขนาดไหนน้ำจิ้มเนี่ยไม่ได้รวมกันนะคะคนละชุดเลยน้ำจิ้มบ๊วย น้ำปลาพริกทุกคนมีเป็นของตัวเอง น้ำลายไหล ต่อไปค่ะ เต้าหู้ราดหน้าปู นะคะอันนี้แกก็มีส่วนผสมอยู่ในนี้ซึ่งเห็ดหอมนะคะจีนจริงๆน่ากินมากอันนี้อะไรคะป้าหมวยบอกหน่อย ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วนะคะซึ่งจะเป็นปลาสามรสก็ได้ปลาราดพริกก็ได้แต่เราเลือกปลาเก๋าวันนี้เราเลือกปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วอันนี้ไม่ใช่ขาหมูนะคะ อันนี้คือข้าวหมูอบค่ะ ก็เขาก็การันตีความอร่อยและที่แน่ๆนะคะอันนี้ ใครมาจะต้องกินแล้วก็ติดใจ แกเรียกว่าผักกาดหวานซึ่งผักกาดหวานนี้ เจ้าของร้านก็บอกว่าทำมาจากผักกาดต้นผักกาดเนี่ยค่ะเอามาดองแต่ดองแล้วรสชาติของแกเป็นสามรสนะคะแล้วหั่นหอมซอยหอมซอยพริกเข้าไป อืมน่ากินมากเลยด้วย มันกรอบ อืมหวาน จริงๆค่ะมาแล้วอย่าพลาดเมนูนี้นะ
แล้วก็ชื่อเล่นชื่อเคร่งครับ ครับ เป็นเจ้าของร้านอาหารเวียงจันทน์ หาดใหญ่นี่เอง ครับ
ที่มาของ ร้านอาหารเวียงจันทน์ค่ะ
ครับ
ที่ตอนแรกในใจแม่เอี้ยงคิดว่าน่าจะมาจากประเทศลาว
ครับผม
แต่ทีนี้จะให้เฒ่าแก่ช่วยเล่าความเป็นมาของที่มาของร้านเวียงจันทน์
คือ ครับคือร้านเวียงจันทน์เนี่ยคุณพ่อเป็นมาจากเมืองจีน แล้วก็สมัยเมื่อห้าสิบกว่าปีก่อน เอ่อตอนที่ยังไม่มีสะพานลอยที นายอำเภอคนแรกของคนที่หาดใหญ่ คุณพระเสน่หานุสรณ์เนี่ยเป็นคนตั้งชื่อนี้ให้เวียงจันทน์เวียงแปลว่าหัวเมืองจันนอนหนูกรันแปลว่าจันหอม หัวเมืองที่หอมหวน ครับผม
อายุของร้าน
อายุของร้านตอนนี้ก็ประมาณ ล่าสุดก็ห้าสิบแปดปีแล้ว
เปิดเมื่อไหร่คะที่เห็นได้รางวัลเปิดพิสดารจากแม่ช้อยนางรำเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้าเปิดก่อนหน้านั้นมาก่อน
โอ้ยนานแล้วฮะ ครับผม จำไม่ได้เลย
อื
<laughs> จำไม่ได้ว่าในแม่จัน
มเปิดเปิดเลยก็อยู่ตรงนี้เลย
อยู่ตรงนี้เลยฮะ
ไอ้เก้าอี้โต๊ะนี่รู้ไหมว่าเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นนะ
เปลี่ยนหลายรอบแล้ว ว่าจะเป็นสามสิบกว่าปีแล้ว
สามสิบกว่าปีนะ
ครับ
นี่นั่งนั่งเราไม่ตึงไว้นะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็ได้รับรางวัลอาหารตัวอย่างประเภทคอ
ครับตอนนั้นประกวดที่กรุงเทพ
ใครพาไปอ่ะ
ฉลองกรุงรัตนโกสินทร์
อ่าฮะ
เขามีทางเทศบาลเข้ามาสนับสนุน
อืม อืมบอกให้ไปประกวด
ในการประกวดครับผม
อ๋อก็ได้รางวัลมา
ก็ได้รางวัลมาชนะเลิศประเภทคอ ประเภทกอก็คือประเภทสวนอาหาร
อืม
ประเภทขอก็คือ อาหารหนึ่งคูหา และประเภทงอก็คือแผงลอย ครับ
ประเภทคอก็ได้ร้านอาหารเวียงจันทน์
ครับ
ตบมือค่ะ เยี่ยม
ครับผม
วันนี้มาที่นี่ เปิดเวลาเท่าไหร่คะเท่าแก่
เเวลาที่เปิดทำค้าขายก็สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงเริ่ม
เริ่มแล้วก็ปิดสามทุ่มครึ่งอ่ะ
แสดงว่าคนที่มากินก็คืออาหารเที่ยงอาหารเย็น
ใช่ครับ
แล้วเบอร์โทรศัพท์ค่ะถ้าเกิดอยากจะมาอยากโทรมาก่อน
ก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด สาม สอง
อีกครั้งค่ะ
อีกครั้งหนึ่งก็คือศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด สาม สอง ถ้าเบอร์ที่ร้านก็คือศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สี่ สาม หก หก แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สี่ สาม หก หก แปด ครับ
เท่าแก่รอรับสายโทรศัพท์อยู่นะคะ
ขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณมาก
ค่ะใครอยากกินอาหารไทยจีนที่อร่อย
ครับ
มาได้เลย
ครับยินดีครับยินดี
ค่ะ
ครับผม
ก็นะคะได้บังเอิญมาหาดใหญ่นะคะแล้วก็จริงๆก็เคยลองทานร้านอาหารจีนหลายอย่างแล้วร้านนี้ก็ได้ข่าวว่าเป็นร้านที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงมาตั้งแต่สมัยก่อนเลยแล้วพอได้ชิมก็คือเป็นอาหารจีนที่แบบรสชาติแบบต้นตำรับมากไม่ไม่ปรุงรสชาติให้เป็นไทยคือเป็นแบบจีนดั้งเดิมแล้วก็ถ้าใครสนใจอยากชิมนะคะเอ่อทั้งปริมาณและราคาคือถือว่าคุ้มค่ามากๆแล้วก็ได้รสชาติบรรยากาศความเป็นจีนดั้งเดิมแบบเป็นชาวจีนหาดใหญ่จริงๆค่ะแนะนำเลยดี
ที่แม่เอี้ยงอยากจะแนะนำนะคะเมนูเด็ดของที่นี่การันตีความอร่อยได้เลยก็คือผักกาดดองกรอบค่ะ อร่อยมากๆเพียงแต่ซอยหอมแดงซอยพริกขี้หนูใส่ลงไปหรือใครจะเอาไปยำกับไข่เค็ม เขาบอกว่าสุดยอดค่ะอร่อยจริงๆนะคะถุงนี้สองร้อยยี่สิบบาทสามารถโทรมาสั่งให้ส่งหรือยังไงก็ได้นะคะ อยากให้ชิมค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย